สวัสดีครับผมพบกับรายการ NBA News Podcast ครับ อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ขอประทานอภัยด้วยนะครับที่ผ่านมาห่างหายกันไปนานครับ เนื่องจากมีติดภารกิจครับผม มาที่ข่าวแรกครับไซออนครับหมดใจกับทีม New Orleans Pelicans ครับ นักข่าวเนี่ยได้ยินมาว่าไซออน วิลเลียมสันเนี่ยเบื่อกับทีม New Orleans Pelicans เนี่ยเต็มแก่ อยากไปทีมตลาดใหญ่อย่าง แอล เอ หรือ New York Knicks มากกว่าเขาโดนแบนหนึ่งนัดนะครับวันก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยขึ้นเครื่องบินสายตอนเจอกับทีมฟิลาเดลเฟียเซเว่นซิกเซอร์แล้วไปโผล่ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อว่าร้านเวนดี้นะถ่ายรูปกับพนักงานแทนที่เขาจะไปสนามบินนะซึ่งวิลเลียมสันเนี่ยมีชื่อเนี่ยลงเล่นเพียงแค่แปดเกมลาพักถึงสามสิบสองเกมเป็นเหตุหนึ่งฮะเขาเนี่ยมีสถิติอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แต้มต่อเกม เจ็ดจุดหก rebound สี่จุดเก้า assist ครับ field goal เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามแต้มใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขามีปัญหามากมายนะอาการบาดเจ็บหรือวินัยอ่ะโอ้โหเยอะมาก ค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยเป็น rate max ครับแต่ไม่ได้การันตีฮะได้มากน้อยแค่ไหนในซีซั่นหน้าเนี่ยขึ้นอยู่กับการจำนวนลงเล่นในซีซั่นนี้นะครับการันตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าลงอย่างน้อยเนี่ยสี่สิบเอ็ดเกมการันตีเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลงอย่างน้อยอีกห้าสิบเอ็ดเกมอันนี้เราไม่ต้องรู้และหมดหวังแล้วแล้วก็การันตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าลงอย่างน้อยเป็นหกสิบเอ็ดเกมนะครับอันนี้ก็หมดลุ้นเหมือนกันหมดหวังเลยถ้าน้ำหนักเขาเนี่ยไม่มากจนเกินไปเนี่ย ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พิลิแกนเนี่ยสามารถยกเลิกได้นะครับสัญญาเขาเนี่ยโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่ก็คงไม่ทำหรอกครับเพราะเป็นทีมตลาดเล็กอ่ะก็คงหาคนมาแทนวิลเลียมสันเนี่ยค่อนข้างยากครับ ทอรี่เครกครับฟอร์เวิร์ดของทีมชิคาโกบูลเนี่ยจะไม่กลับมาลงเล่นในเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับแถลงการจากเดิมเนี่ยว่าเครกเนี่ยพลาดแข่งเนี่ยมาหกนัดแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะมีอาการบาดเจ็บที่ขาเหยียดครับกระทั่งแจ้งความคืบหน้ามาล่าสุดเนี่ยผู้เล่นวัยสามสิบสี่ปีได้ลงเล่นเพียงแค่เก้านัดในซีซั่นนี้นะหลังจากเขาเนี่ยได้สวมเสื้อเครื่องแบบชิคาโกบูลในซีซั่นก่อนเนี่ยปีแรกเนี่ยห้าสิบสามเกมโดยหลังสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ยเขาจะมีสถานะ Unrestricted Free Agent ครับอย่างไรก็ตามครับพอมีข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปครับมิเชลโรบินสันนะครับเซนเตอร์นิวยอร์กนิกเนี่ยอาจจะอาศัยเวลาฟื้นฟูเนี่ยหลังผ่าตัดเท้าช่วงปิดซีซั่นนี้อาจจะหนักเกินกว่ากำหนดครับรายงานจาก เอส เอ็น วาย นะครับว่าโรบินสันเนี่ยเริ่มทำกิจกรรมบาสได้บ้างและหากไม่มีอะไรแทรกซ้อนนะราวต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีโอกาสยืดแข้งยืดสายหน่อยนะครับในการมาเคาะสนิมครับก็ถือว่าเป็นการแสดงตัวนะฮะให้ฝ่ายผู้บริหารนิกเนี่ยชั่งใจครั้งสุดท้ายว่าควรจะเก็บผู้เล่นเนี่ยกระดูกเปราะรายนี้ทำทีมต่อหรือไม่เนื่องจากเนี่ยเส้นตายในการเทรดเนี่ยกระชั้นชิดฮะหกกุมภาพันธ์เนี่ยมองความเป็นไปได้ว่าเทรดโรบินสันกับโยนาสวาเลนซีอูนาสของทีมวอชิงตันวิสเช่นกันครับถ้าชอบบาสฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ